สวัสดีครับ ผมแม็กแอคชั่นครับ เราอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit ครับ ที่จังหวัดบุรีรัมย์เลยครับ ได้ยินเสียงเครื่องยนต์อย่างนี้ บรรยากาศสนามอย่างนี้ เราอยู่ในรายการการแข่งขันครับ Asia Road Racing 2025 ครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Yamaha Thailand Racing Team ครับ ว่าภายในปีนี้ครับ เขามีการพัฒนาในเรื่องอย่างไรบ้างครับสำหรับนักแข่งที่ลงการแข่งขันในรายการนี้ รวมไปถึงตัวรถแข่งของทีมเอง และก็ทีมแข่งครับที่มีการวางแผนเป้าหมายในปีนี้อย่างไรบ้าง บอกเลยครับว่าต้องน่าติดตามและต้องคอยติดตามชมครับ วันนี้ผมจะพาไปดูรถแข่งตัวเด็ดๆครับ รวมไปถึงให้กำลังใจนักแข่งไทยด้วยกันครับ ไปกันครับผม
ครับวีรพงษ์ธนากิจจานนท์นะครับเป็น team manager ของ Yamaha Thailand Racing Team นะครับในรายการแข่งขัน FIM Asia Road Racing Championship นะครับหรือรายการชิงแชมป์เอเชียนะครับ ก็สำหรับปีนี้ในการเตรียมงานของเราก็เราลงแข่งใน 2 รุ่นนะครับ ในรุ่น 600 cc กับรุ่น 250 cc นะครับ โดยในรุ่น Super Sport 600 cc เนี่ยจะเป็นทางอนุภาพตามูลนะครับ ส่วนในรุ่น AP 250 เนี่ยก็จะเป็นทางกฤตพัฒน์เขื่อนคำนะครับ โดยในสำหรับการเตรียมทีมของเราที่ผ่านมาก็รุ่น 600 เองเนี่ยเราต่อเนื่องในการแข่งขันในเอเชียมาหลายปีนะครับ แล้วก็ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา เน้นในการสร้างของทีม generation ใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องของทีมงาน แล้วก็ในปีนี้เองก็ทีมหลักเราเองก็กลับมาจาก World Super Sport จากยุโรปนะครับ ก็เป็นการกลับมา full team ครั้งหนึ่งแล้วก็ในการเรื่องของการเตรียมด้วยความที่ 600 เนี่ยเรามีพื้นฐานรถเรื่อง setting ของเอเชียอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะครับ ก็จะไปเน้นเรื่องของระบบการทำงานภายในทีม ความยกระดับความจริงจังนะครับ ซึ่งเราถือว่าเราต่อยอดมาจากการที่เราไปได้เรียนรู้มาจากในยุโรปนะฮะแล้วก็ตัวนักแข่งเองก็ ซามูลเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักแข่งระดับ top ของเอเชียตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แล้วก็ประสบการณ์สูง ได้ชั่วโมงบินประสบการณ์จาก ใน World Super Sport ซึ่ง เข้มข้นมากนะครับ ตอนนี้ อีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ซามูลเองก่อนหน้านี้จะมีอาการเจ็บมืออยู่นะครับ หลังจากมือหักตอนนี้เองก็หลังจากที่ขี่วันนี้ก็เห็นแล้วครับว่าเรื่องของข้อมือนะก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วครับ ก็คิดว่าซามูลสามารถทำได้เต็มที่ ดังนั้นในรุ่น 600 ซีซีคิดว่าปีนี้ โดยเป้าหมายของเราเองก็เป็นการลุ้นแชมป์เอเชียนะครับ เป็นสมัยที่ 8 ให้กับทีมนะครับ แล้วก็ คิดว่าจะทำให้เต็มที่นะครับ ใน สำหรับรุ่น AP 250 ก็ รุ่นนี้เราหยุดทำการแข่งนะครับไปหลายปีมาก ก็ไม่ได้ทำเลย เป็นปีแรกที่กลับมาโดยที่ในระหว่างนั้นน่ะ ในปีที่ผ่านมาเป็นปีที่เรา develop รถ อยู่เบื้องหลังนะครับ โดยการ ทำในการลงแข่งในประเทศบ้าง หรือใน wild card บ้างนะครับเป็นการทดลองแล้วก็คิดว่ามีความพร้อมระดับ 90% นะครับ แล้วก็เลยปีนี้ตัดสินใจที่จะกลับมาลงแข่งในรุ่น AP 250 พร้อมกับเป็นการนำนักแข่ง generation ใหม่นะครับ โดยเป็นไอเดียกิตภัทรนะครับ ซึ่งเราเองก็พยายามที่จะฝึกฝนน้องเข้ามานะครับ ตั้งแต่จากในไทยแล้วก็ไปฝึกในยุโรป แล้วก็ นี้คิดว่าเป็นจังหวะที่พร้อมที่น้องจะกลับมาเก็บประสบการณ์ในการชิงแชมป์เอเชียแบบชิงแชมป์อย่างจริงจังนะครับ ในเรื่องการเตรียมรถเองก็อย่างที่เรียนว่าตอนนี้อยู่ประมาณ 90% เรายังมีอะไรที่ต้องหาอยู่เพราะว่าไม่ได้ทำมานานมากทำมาถึงตอนนี้ถือว่าดีดีกว่าที่คิดด้วย นะครับ ส่วนไอเดียเองสนามแรกจากผลการซ้อมก็ทำได้ดีดีกว่าที่คิด เพราะว่ายืนระยะเป็น P1 นะครับ ทั้ง 3 session ในการซ้อมวันนี้ แต่เนื่องจากนี่เป็น home race นะครับ เราก็ยังไม่ได้เหลิงคิดว่าจะเป็นงานที่ดีที่สุด แต่ว่าถือว่าตั้งแต่เตรียมมาจนถึงวันนี้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนแล้วก็ดีกว่าที่คาดไว้พอสมควรครับสำหรับแฟนๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามเชียร์นะครับ ทีม YAMAHA Thailand Racing Team ในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับ ทั้งทีมแล้วก็ทั้งนักแข่งอนุภาพซามูล แล้วก็ไอเดียกิตพัฒน์นะครับ เบอร์ 500 นะครับ ในรุ่น 600 ซีซีนะครับ และก็เบอร์ 39 นะครับ ในรุ่น AP 250 นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเชียร์เป็นกำลังใจให้ทุกคนในทีมและก็นักแข่งด้วยครับ ขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้ก็รู้สึก happy ในส่วนครับที่สามารถคว้า second podium ได้ครับผมแล้วก็ยังมีการบ้านที่จะต้องกลับไปพัฒนาครับในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะในเรื่องของตัวรถ แล้วก็ในส่วนตัวของผมในเรื่องของเทคนิคการขับขี่แล้วก็ในเรื่องของการตัดสินใจอะไรหลาย ๆ อย่างครับผม วันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกครับที่ได้fighting กับคู่แข่งในหลาย ๆ รูปแบบ แล้วก็ได้เจอกับกลุ่มใหญ่ๆ สนามหน้านะครับ เราก็จะไปแข่งขันกันที่ประเทศมาเลเซียครับ สนามเซปังเซอร์กิต ยังไงก็ขอฝากพี่น้องแฟนๆชาวไทยครับ ช่วยส่งกำลังใจเชียร์ผม แล้วก็พี่ๆทีมงาน YAMAHA THAILAND Racing Team ด้วยครับ ครับ
เหมือนเดิมครับผมตรีนวาฟซามูลนะครับ วันนี้ก็จบในอันดับที่ 2 ครับ คว้าโพเดียมอันดับ 2 และคะแนนตารางคะแนนสะสมอันดับ 2 ให้กับ Yamaha Thailand Racing Team ครับในรุ่น Super Sport 600 เราก็เจอความยากลำบากครับในต้นเกมเราก็มีการได้แบบไปเสียบแซงกับคู่แข่ง แล้วก็มี gap ยืดออกไปทำให้คัสมาแดเนียลมี gap ห่างจากเราเยอะ กว่าจะไล่เข้าไปได้เราก็หมดยางหมดอะไรไปเยอะ แล้วก็มีปัญหาเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องแบตเตอรี่ด้วยครับทำให้ power drop ลงครับ ส่วนในเมื่อวานเราก็เจอปัญหาแล้วเกี่ยวกับเซ็นเซอร์อะไรนิดหน่อยครับ ที่เราแข่งขันใน race ฝน แล้วเราทำได้ไม่ดีพอครับพวก engine brake มันรวน วันนี้ก็ได้กลับมาอย่างเต็มที่เต็ม setting กับทีมช่างของเราครับ YAMAHA Thailand Racing Team รังสรรค์รถออกมาได้ดีมากครับ ในช่วงเช้าเราก็แค่ confirm setting ทำให้เรามีโพเดียมใน อันดับ 2 ในวันนี้ครับ ก็จะเก็บตรงนี้ไปเป็นการบ้านแล้วสู้กันต่อไปที่มาเลเซียครับ อยากจะขอบคุณครับแฟนๆชาวไทยครับแฟนชาวมอเตอร์สปอร์ตและพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านครับที่ทำให้พวกเราได้มีกำลังใจได้มีแรงผลักดันเพื่อที่จะคว้าโพเดียมให้กับคนไทยครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดใน race ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของประวัติศาสตร์ในการแข่งขันสำหรับรถจักรยานยนต์ทางเรียบในประเทศไทยเลยครับ ในปีนี้นะครับของ Yamaha Thailand Racing Team ต้องบอกว่าน่าติดตามและน่าสนใจอย่างมากครับ ต้องบอกเลยว่าตลอดปีนี้ครับต้องมาคอยรุ้นเชียร์นักแข่งไทยไปด้วยกันครับ กับในการแข่งขันรายการ Asia Road Racing 2025 ครับ บอกเลยว่าทีม Yamaha ปีนี้เอาเรื่องแน่นอนครับผม ก่อนจากกันไปครับ รบกวนเพื่อนๆครับ ช่วยคอมเมนต์ ช่วยกดแชร์ ช่วยติดตาม ทุกช่องทางการติดตามของเราได้เลยนะครับ ทางเพจนิตยสารมอเตอร์ไซค์และก็ในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยครับ วันนี้ผมแม็กชั่นขอตัวลาไปก่อนครับ กับสภาพบรรยากาศหลังเสร็จการแข่งขันวันนี้ครับ ขอบคุณครับ